อยู่ นู่นโอ้โหตรงนั้นมีคาโน่อีก2ตัว โอเคมาต่อกันเลย EP 2 นะ ก็ EP นี้ตามที่ผมบอกสำรวจเป็นส่วนใหญ่นะ ก็ สำรวจตามคลิป แล้วก็อาจจะหาของ เก่าด้วย ไม่รู้ว่าจะเจออีกหรือเปล่านะ โอเค นี่ก็จะเทอริซิโน เดี๋ยวนะ ผมตามที่ผมไปดูในคลิปมา มันจะมี ทางนึงแล้วก็จะมีน่ะ โอเคผมก็ต้อง เดินตามทางไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้มันจะค่ำแล้วก็ผมเพราะฉะนั้นผมขอนอนก่อน ไม่อยากสู้กับพวกซอมบี้เกลตัน เพราะว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่ถ้าพร้อมกว่านี้ก็ นั่นแหละ ไปเอ้ย เหล็กก้อนเดียวก็สามารถคราฟโล่ได้ใช่ไหม ผมว่าคราฟโล่ได้นะ โล่ อ๋อ โอ เคไม่ได้ เพราะฉะนั้น ผมยังไม่มีของอะไรเลย ผมก็ต้องหาไม้อีก บราเลย ได้ไม้มา เอามาแปรรูปเป็นไม้ธรรมดาแล้วก็ วางโต๊ะคราฟเหมือนเดิมเดี๋ยวคราฟโล่กันเลยตอนนี้ นี่ไง ของสำคัญ เรียบร้อยได้โล่มาแล้ว
1 hour later.
เมกาโลดอนเนอะ หรือดังเกิลออสเตรียส โอ้ชิตโอเคตอนนี้น้ำ ขนาดในทะเลเริ่มอันตรายแล้วเนี่ย ผมน่าจะวิ่งไปฝั่งโน้น น่ะทำไมพอผมวิ่งไปมันชอบจะเจอพวกไดโนเสาร์นักล่าดักหน้าตลอดเลยน่าเจอคาชาโลดอนโตซอรัสอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ตรงนั้นมันก็น่าจะมีทีเล็กอะ ไม่รู้ว่าทีเล็กมันเฝ้าอยู่หรือเปล่านะ นี่ น่ะไงว่าแล้วทีเล็กมันยังเฝ้าอยู่ เอ๊ะ แต่ตอนนี้เหมือนมันกำลังกัดกับตัวอื่นอยู่ นู่นโอ้โหตรงนั้นมีคาโน่อีก2ตัว
ใจ ตัวเอง
นี่ไหม นี่ไงนี่ไง ยู รีบเก็บแล้วก็รีบไป เก็บแล้วก็รีบไป ไม่อยู่แล้ว งอรูปนาสุโตเซราทอปส์ฮะ โมแม่มันนี่ ชิบหายคาโน่มา มันกัดไหม ว้ารอดรอด เมื่อกี้มันคือชื่ออะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรอยู่ในป่า เฮ้ย เดี๋ยว ตอนนี้ไม่อันตรายเกิน ตัวอะไรตัวสีน้ำเงินเมื่อกี้ เห็นอยู่มันอยู่อีกฝั่งนึงอ่ะ โอ้ ดีนะเดินออกมาทันอ่ะ ไปดีไหม แต่ผมขอไปตักน้ำมาก่อน เพราะผมจะ ML เฮ้ย
ใจ ตัวเอง
โอ้ยขนาดนี้มันยังเห็นอยู่เนาะ โอเคผมค่อย MLP เก็บเลย ไปขุดเหมืองก่อน ได้ไหมตรงนี้ เดี๋ยว มีฐานไหม ไม่มีสักก้อนเลย บาน่า นี่ไงเจอเหล็กแล้ว โอเคได้เวลาขุดเหล็กแหละ สองก้อนใช่ไหม อู้ ยี่หลับ ว่าไงดีจะเดินเข้าไปเลยดีไหม ผมว่าเดี๋ยว ค่อยไป ฆ่ามันก็เป็นเรื่องลำบากอยู่เพราะว่าเรายังไม่พร้อมเลยพวกอาวุธเอ๊ะ เหล็กสองก้อนเอาไปคราฟดาบเหล็กได้แต่ผมยังไม่มีถ่านไง นี่นะ นี่ไหม แต่ผมจำได้ว่าทำมันใหญ่กว่านี้แต่ช่างมันก่อน ลงค่อยลงค่อยลง เอาละผมเข้ามาในถ้ำลึกแล้ว ผมยังไม่มีถ่านเลย จะเอาถ่านมาจากไหนได้แล้วเนี่ย อุ้ย ทำมือซะด้วย นะ ปากถ้ำอะไรอยู่นี่ เดี๋ยวผมมองไม่เห็นอะไรเลย
1 hour later.
16แท่งไปเลย โอ้นี่ไงถ่าน โอเคเดี๋ยวปักไว้ตรงนี้ โอเคได้ถ่านมาแล้ว ถ่านแซ่บๆนะถ่านตกลงไป ลงไปเก็บดีไหมลงไปเก็บดีกว่า โอเคแล้วก็ต่อขึ้นมาใหม่ได้ เรียบร้อย อ้าวขวานหาย ช่างมันคลิปนี้ขอขึ้นไปให้ได้ก่อนแล้วก็ค่อยไปเผาถ่านเอ้ยเผาเหล็ก ไม่ yes โอ้ได้สักที เดี๋ยว เอาแล้วก็นี่ไงทำโอ้ช่างมัน นก เริ่มแล้ว เอ๊ะผมเห็นเขียว เสียงซอมบี้เสียงสเกเลตันมันอยู่ใกล้ๆหูเนี่ย โอเค จะเผาเหล็กแถวนี้เลย เผาเหล็กสองก้อน ถือว่า EP นี้ค่อนข้างเหนื่อย นะ เนี่ย EP นี้ค่อนข้างเหนื่อยผมว่า โอเค เดี๋ยวครับดาบตอนจบเลยก็แล้วกันนะ ดาบเหล็กนะ โอเค ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ นะครับ ก็ บ๊ายบาย เฮ้ย ผมว่าผมมีแผน ผมได้สติ๊กมา
กวนตีนขมับแม่ง